ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งบูธครับสาย DIY พลาดไม่ได้ครับผมครับบูธ The ZEED ครับผมใครที่ชื่นชอบการทำลำโพงบลูทูธทำเอง หรือใครที่ชอบตู้เสด็จนี้ก็สามารถมาซื้อได้ครับผมบูธนี้มีอะไรบ้างครับผมจุดเด่นของ The ZEED ครับเราจะมีเนี่ยชุด kit บลูทูธอย่างนี้เลยครับไปประกอบเองได้เลยครับผมจุดนี้จะมีอะไรครบทุกอย่างไม่ว่าเป็นอะไรประกอบบลูทูธอะไรบอร์ดชุด kit แบบนี้ก็สามารถไปทำเองได้ครับผมครับทำเองราคาถูกลงเยอะครับอย่างตัวเนี้ยสมมติว่าราคาขายที่ แปดพัน ครับทำเองบอกเลยครับลดไปเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้ แต่เป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ถ้าทำเองครับก็แนะนำครับผมครับ ทีนี้บูธนี้มีหลาย ๆ อย่างที่ผมแนะนำไม่ว่าเป็นทางด้านตู้บลูทูธครับราคาผมบอกเลยว่าถูกแน่นอนครับผม หรือใครมีอย่างนี้ก็สามารถไปตีแบรนด์ตัวเองก็ได้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเราสามารถกัดอย่างนี้ได้เลยครับนี่ใครอยากได้รูปอะไรครับสามารถส่งรูปให้เรากัดได้เลยครับผมกับแบรนด์ The ZEED ตัวนี้ครับผมครับทีนี้ข้างในมีอะไรอีกครับผม อันนี้บูธเขายังไม่เสร็จนะครับ เรามารีวิวก่อน ตู้บลูทูธมีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นครับ ดอก หกจุดห้า เบสแรงๆก็มาสำหรับตัวนี้ครับ ฝั่งนี้เบสใหญ่ครับ น่าจะเป็น แปด นิ้ว สอง ดอกโหผมลองเสียงแล้วเบสแรงมากครับผมถือว่าแน่นอนมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับ รุ่น entertain ครับ เสียบไมค์ได้ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างหากเอฟเฟกต์หน้าจอดิจิตอลนะครับ เห็นไหมครับบลูทูธถือว่ามันก้าวไปไกลมากในการทำงานครับ The ZEED ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ครับที่ทำตู้บลูทูธมายาวนานครับผมอย่างตู้ใบแรกที่เอกซาวทำครับนี่ก็ไปแนะนำจากแกแหละสำหรับ The ZEED ครับผมครับฝั่งนี้มีอะไรอีกครับก็มีทั้ง แปด นิ้วจะห้านิ้วครับแต่ตัวเด่นที่ผมเห็นครับนี่ตัวนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับผมชุดเดียวกัน ทู in วัน อีกใช้ไฟฟ้าก็ได้หรือไฟสองร้อยสิบก็ได้ครับตู้นี้ก็มีทั้งเบส sub โดยเฉพาะเลยครับสองใบนี้ครับน่าจะเป็นกลางตั้งข้างทีวีก็ได้หรือเปิดเพลงฟังก็ได้ครับผมครับก็เป็นหนึ่งชุดที่ถือว่าออกแบบได้ดีมากครับผมครับได้เบสได้กลางได้ mix ไปด้วย แล้วก็เป็นระบบแบตเตอรี่ออกนอกพื้นที่ได้หรือในพื้นที่ได้เหมือนกันสำหรับตู้ชุดนี้ครับผมครับนี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งบูธครับ The ZEED ครับผมครับสำหรับสาย DIY ครับเห็นไหมครับมาที่บริษัทเอกซาวครับมีให้ทุกสายสาย DIY มาครบทุกอย่างเลยนะครับผมว่าเป็นชุด kit บลูทูธบอร์ดบลูทูธอะไรบลูทูธแบตเตอรี่ หรือต้องการ pre ไมค์ครับเรามีครบให้ทุกอย่าง หรือท่านใดต้องการทำแบรนด์ตัวเอง แล้วก็สามารถทำให้ได้ด้วยโดยบูธ The ZEED เราจัดการให้ทุกอย่างครับผมอีกหนึ่งบูธที่อยู่บริษัทเอกซาวครับผมขอบคุณครับผม